โมทนาบุญที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันมาทำบุญหลายครั้งแล้ว มาที่นี้ก็เป็นครั้งที่ 4 แล้ว ตลอดถึงญาติโยมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะ ได้ร่วมกันทำบุญสั่งสมบุญในวันธรรมสวนะหรือวันพระ วันพระเราก็ทำบุญกัน ก็แวะเวียนกันไป มาถึงวัดราชาธิวาส ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้ว ทางพระสงฆ์ทั้งนั้นก็ขออนุโมทนาบุญที่ท่านได้ร่วมกันสั่งสมบุญ เพื่อเป็นเสบียงต่อไป เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าบ้าง นี่พระพุทธเจ้าการสั่งสมบุญเนี่ยนำมาถึงความสุข เราทุกคนก็ปรารถนาความสุข เพราะฉะนั้นก็สั่งสมบุญด้วยการให้ทาน รักษาศีล ถ้าใครทำภาวนาด้วยก็จะดียิ่งๆ ขึ้นไป เพราะนั้นก็ขออำนาจพระศรีรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์นี้ บารมีของหลวงพ่อสัมพุทธวัฒโนภาส พระสัมพุทธพันนี พระนิรันตราย จงปกป้องคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง จงประสบกับความสุขความเจริญ ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ตลอดกาลนานเทอญ กรวดน้ำ